ยิ่งใหญ่เพียงใดดนตรี ใครฆ่าเด็กน้อยเหล่านี้คำตอบย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2014 วันนั้นเป็นวันพฤหัสบดีเมื่อเด็ก3คนถูกพาออกจากโรงเรียนประถมเซ็กซัส โกเตอร์ อีก2คนถูกพาตัวจากศูนย์รับเลี้ยงเด็กใกล้เคียงพี่น้องทั้ง5คนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านการเดินทางครั้งนี้ควรจะสั้นคุ้นเคยและปลอดภัยแต่การเดินทางนั้นกลับเปลี่ยนไปอย่างประหลาดแทนที่จะกลับไปยังบ้านเคลื่อนที่เล็กๆที่ซ่อนอยู่ในถนนลูกรังในเล็กซิงตันคันทรีเซาท์แคโรไลนาคนขับรถกลับเลี้ยวอย่างไม่คาดคิดรถจอดที่ลานจอดรถของวอลมาร์ทสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาไม่เพียงแปลกแต่ยังน่าสะพรึงกลัวเขาบังคับให้เด็กๆลงจากรถตรงนั้นท่ามกลางสถานที่สาธารณะที่คึกคักเขาดันเด็กๆออกไปด้วยแรงทั้งหมด แล้วพากลับเข้าไปในรถทำไมไม่มีใครรู้ค่ำวันนั้นเวลา 19:12 น.แอมเบอร์แม่ของเด็กๆโทรไปที่บ้านหนึ่งในเด็กชายชื่อเนเธนรับสายเสียงของเขาดังผ่านโทรศัพท์อ่อนเยาว์และไร้เดียงสาการสนทนานั้นสั้นไม่มีอะไรผิดปกติแต่แอมเบอร์ไม่รู้ว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้ยินเสียงลูกชายของเธอหลังจากนั้นไม่มีการโทรกลับไม่มีการตอบข้อความไม่มีการติดต่อระหว่างช่วงเวลานั้นจนถึงเที่ยงคืนภายในบ้านเคลื่อนที่เงียบๆในเมืองเล็กๆทางใต้เด็ก5คนหายตัวไปในวันที่ 1 กันยายนชายคนเดียวกันถูกพบเห็นที่ดังคิน โดนัทส์ ในสปาร์ตันเบิร์กรถของเขาขับผ่านคนแปลกหน้าปั๊มน้ำมันจนถึงวันที่ 3 กันยายนเขาเดินผ่านชั้นวางของในวอลมาร์ทในเวสต์โคลัมเบียหยิบเลื่อยทางพลาสติกขนาดใหญ่และขวดกรดมูราติกใส่ตะกร้าใบเสร็จจะบอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวเองในขณะเดียวกันเด็กๆถูกบันทึกว่าไม่มาโรงเรียนวันศุกร์วันจันทร์วันอังคารไม่มีใครเห็นพวกเขาหลังจากวันนั้นและชายคนนั้นยังคงขับรถต่อไปราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง วันเดียวกันนั้น 3 กันยายนแอมเบอร์โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ลูกๆของเธอไม่มาตามนัดเธอติดต่อไม่ได้ความรู้สึกบอกว่าเกิดอะไรผิดปกติแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่ถึงเวลาจนกระทั่งวันที่ 9 กันยายนเกือบ2 สัปดาห์หลังจากเด็กๆหายตัวไปโลกถึงได้รู้ว่าพวกเขาหายไปแต่ตอนนั้นมันสายเกินไปร่างของเด็กๆถูกพบสภาพถูกทำลายจนจำไม่ได้จนกระทั่ง DNA ช่วยยืนยันตัวตนเด็กทั้ง 5 คนนี้เป็นลูกของพ่อแม่ที่หย่าร้างกันและเป็นเหยื่อของพ่อของพวกเขาทิโมธี โจนส์ เจอร์ ที่ฆ่าพวกเขาอย่างโหดร้ายในความโกรธก่อนที่ชื่อทิโมธี โจนส์ เจอร์จะถูกจารึกในความทรงจำของทั้งชาติก่อนที่อัยการจะเรียกเขาว่าเป็นสัตว์ประหลาดและก่อนการตายอันน่าสยดสยองของเด็กทั้ง 5 คนเขาเป็นเพียงเด็กชายที่เกิดมาในโลกที่แตกสลายทุกอย่างเริ่มต้นในปี 1981 ทิโมธี เจอร์ เป็นลูกคนแรกและคนเดียวของทิโมธี โจนส์ซีเนียร์และซินดี้ โจนส์ซินดี้อายุเพียง 16 ปีเมื่อมีเขาตัวเธอเองก็ยังเป็นเด็กและสิ่งที่ตามมาคือพายุแห่งความผิดปกติที่เหมือนวางรากฐานสำหรับสิ่งที่มืดมนยิ่งกว่าต่อมาทิโมธีซีเนียร์ต่อมาพูดถึงซินดี้ว่าเธอรุนแรงและไม่มั่นคงเธอตะโกนลงไม้ลงมือ และประพฤติตัวในแบบที่น่าสะพรึงกลัวซินดี้เคยใช้มีดตัดเสื้อผ้าเธอให้ยาระบายแก่ทารกทิโมธีตั้งแต่เขายังเด็กแม้จะไม่ได้รับการวินิจฉัยอย่างเป็นทางการแต่คนรอบตัวเชื่อว่าเธอมีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงไม่ว่าความจริงคืออะไรสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเธอไม่ปกติและเมื่อทิโมธี เจอร์ อายุเพียง 18 เดือนเธอก็หายไปจากชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิงการถูกทิ้งนั้นตามหลอกหลอนเขาเหมือนเงาพ่อของเขาแต่งงานใหม่และพยายามสร้างชีวิตใหม่แต่ทิโมธีเจออร์ ได้เริ่มหลงทางไปในเส้นทางที่ต่างออกไปในปี 2001 เมื่ออายุเพียง 20 ปี เขาถูกจับในอิลลินอยส์ด้วยข้อหาหลายอย่าง ครอบครองโคเคนปลอมแปลงเช็คขโมยรถข้อหาเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความประมาทแต่เป็นความสิ้นหวังเขาถูกตัดสินจำคุก 7 ปี แต่รับโทษเพียง 2 ปีจากนั้นแอมเบอร์ไคเซอร์ ก็เข้ามาเธออายุ 18 ปีหญิงสาวจากเพนซิลเวเนียเมื่อพบกับทิโมธีวัย 22 ปีในชิคาโกบนกระดาษมันอาจดูเหมือนการเริ่มต้นใหม่โอกาสในการสร้างสิ่งที่ดีกว่าพวกเขาแต่งงานกันในปี 2004 ในดูเพจคันทรีอิลลินอยส์และจากความสัมพันธ์นี้มีลูก 5 คน เมอา อิไลอัส เนเธน เกบรีเอล และแอเบเกล เด็กน้อยทั้ง 5 คนนี้มีดวงตาสดใสเสียงนุ่มนวลและความฝันที่ยังรอการเติมเต็มพวกเขาย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเพนซิลเวเนียไปมิสซิสซิปปีและสุดท้ายเซาท์แคโรไลนาทิโมธีได้รับปริญญาด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์จากมิสซิสซิปปีสเตทยูนิเวอร์ซิตี้ในปี 2011 เขาได้งานดีที่อินเทลในโคลัมเบียด้วยเงินเดือน 71,000 ดอลลาร์เขามีความมั่นคงความสำเร็จและครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ภาพที่สวยงามไม่ได้หมายถึงความสงบพวกเขาไม่ได้อยู่ในบ้านชานเมืองในฝันแต่ตั้งรกรากในบ้านเคลื่อนที่คับแคบในเล็กซิงตันคันทรี แอมเบอร์ อยู่บ้านเลี้ยงลูกและรอยร้าวเริ่มปรากฏแอมเบอร์ต่อมาให้การว่าทิโมธีมีความเชื่อที่น่าสะพรึงกลัวเขาควบคุมทุกอย่างมีความเคร่งศาสนาสำหรับเขาผู้หญิงควรอยู่นิ่งและเงียบเด็กๆต้องเงียบเชื่อฟังและแทบจะมองไม่เห็นเธอเคยบอกว่าเขาพูดถึงการอยากมีฟาร์มที่เต็มไปด้วยเด็กไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะอยากปกครองเมื่อตำรวจค้นของของเขาในภายหลังพวกเขาพบเอกสารทางศาสนาที่เน้นเรื่องการลงโทษทางกายความเชื่อฟังและการควบคุมจากภายนอกครอบครัวโจนส์อาจดูเหมือนครอบครัวอนุรักษ์นิยมทั่วไปพ่อที่มีงานดีแม่ที่อยู่บ้าน เด็กๆวิ่งเล่นเท้าเปล่าในสนามแต่ภายในกำแพงของบ้านเคลื่อนที่ในเล็กซิงตันความมืดกำลังก่อตัวและชายที่เป็นศูนย์กลางของทุกอย่างทิโมธีโจนส์เจอร์ กำลังหมุนวนอย่างเงียบๆคุณเห็นไหมสัตว์ประหลาดไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนมันถูกสร้างขึ้นทีละชิ้นด้วยประสบการณ์ทีละอย่างจนวันหนึ่งพวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่เหนือทุกสิ่งและเมื่อทิโมธีแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้มันจะทำให้โลกช็อกในเรื่องราวอันบิดเบี้ยวของ ทิโมธีโจนส์เจอร์ การแตกสลายไม่ได้เกิดขึ้นกระทันหันมันช้าน่าปวดใจและเต็มไปด้วยสัญญาณที่เมื่อมองย้อนกลับไปเหมือนเสียงเตือนที่ไม่มีคำตอบภายในเดือนพฤษภาคม 2012 ความสัมพันธ์ระหว่างทิโมธีและแอมเบอร์โจนส์เริ่มร้าวฉานการแต่งงานที่เคยยึดโยงด้วยความฝันอันเปราะบางของความมั่นคงและบ้านที่ใช้ร่วมกันกำลังหายใจรวยรินหลังจากหลายปีของความผิดปกติและการควบคุมแอมเบอร์ทนไม่ไหวทั้งคู่แยกทางกันชั่วคราวและสิ่งที่เกิดขึ้นใน2 สัปดาห์นั้นจะหลอกหลอนทิโมธีตลอดไปหรืออย่างน้อยนั่นคือเรื่องเล่าที่เขายึดมั่น เมื่อโจนส์กลับมาบ้านเขาอ้างว่าได้พบสิ่งที่สำหรับเขาไม่อาจให้อภัยได้ตามที่ทนายความหย่าร้างของเขาบอกแอมเบอร์กล่อมลูกๆเข้านอนแล้วแอบไปพบชู้ข้างบ้านชายคนนั้นอายุ 19 ปีเป็นวัยรุ่นสำหรับทิโมธีมันไม่ใช่แค่การทรยศแต่เป็นความอัปยศการถูกทิ้งความเจ็บปวดที่ฉีกแผลเก่าจากวัยเด็กที่วุ่นวายของเขาสำหรับชายที่หมกมุ่นกับการควบคุมผู้ที่สืบทอดความกลัวการถูกทิ้งโจนส์เริ่มเข้ารับการบำบัดกับนักบำบัดครอบครัวและที่ปรึกษาการสมรสเอพริล MHS แต่แทนที่จะเยียวยา การบำบัดนี้เผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเขาไม่เพียงรู้สึกถูกทรยศเขารู้สึกแตกสลายด็อกเตอร์ HS ต่อมาให้การว่าโจนส์กลัวการถูกทิ้งเขาเป็นคนที่ยึดติดกับการควบคุมถูกขับเคลื่อนด้วยบาดแผลในวัยเด็กและตอนนี้ภรรยาและครอบครัวของเขากำลังหลุดลอยไปทิโมธีไม่เพียงโทษแอมเบอร์ว่ามีชู้เขายังกล่าวหาว่าเธอละเลยการดูแลลูกๆข้อกล่าวหานี้ทำให้กรมบริการสังคมของเซาท์แคโรไลนา DSS ทำการสืบสวนในปี 2011 เมื่อพวกเขามาถึงพบว่าบ้านรกสับสนแต่ไม่ถึงขั้นอันตรายพอที่จะแทรกแซงคดีถูกปิดอย่างเงียบๆแต่ระยะห่างทางอารมณ์ระหว่างแอมเบอร์และทิโมธียิ่งกว้างขึ้นการแต่งงานของพวกเขาไม่เคยฟื้นตัวในที่สุด ทิโมธี พาลูกๆออกจากแอมเบอร์และย้ายไปมิสซิสซิปปีเพื่ออยู่กับพ่อแม่ของเขาผู้ที่เคยเลี้ยงเขาในสภาพแวดล้อมที่ไม่มั่นคงเช่นกันในช่วงเวลาที่เปราะบางนี้ลูกคนสุดท้องแอเบเกลเกิดมาแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ย่ำแย่ถึงจุดที่โจนส์เรียกร้องให้ตรวจ DNA เพื่อยืนยันว่าเขาเป็นพ่อของเธอและเขาก็เป็นมันเป็นการระเบิดครั้งสุดท้ายของความสัมพันธ์ที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายภายในเดือนตุลาคม 2013 การหย่าร้างสิ้นสุดลงและทิโมธีโจนส์ได้รับสิทธิการดูแลลูกทั้ง 5 คนอย่างเต็มตัวแอมเบอร์ได้เพียงสิทธิเยี่ยมภายใต้การดูแลของ โจนส์เองการตัดสินของศาลเช่นนี้ยังคงเป็นปริศนาที่น่าตกใจแต่ก็เกิดขึ้นทิโมธีย้ายกลับไปเซาท์แคโรไลนาเล็กซิงตันคันทรีอีกครั้งแต่ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่เขาและเด็กๆอยู่ในบ้านเคลื่อนที่อีกหลังซ่อนอยู่ในถนนลูกรังในเรดแบงก์มันเงียบสันโดษและอึดอัดมันไม่ใช่แค่บ้านแต่เป็นคุกที่โจนส์ออกแบบเองเพื่อควบคุมชีวิตเด็กๆอย่างสมบูรณ์โดยไม่มีใครตรวจสอบไม่มีคำถามการเยี่ยมของแอมเบอร์กลายเป็นเรื่องยากเธอไม่ได้เจอลูกที่บ้านแต่พบที่ CHSFUA ในเล็กซิงตัน สภาพแวดล้อมที่แทบไม่เหมาะสำหรับการผูกพันกับลูกๆกิจวัตรนั้นเข้มงวดโทรศัพท์ตอนกลางคืนการพบปะที่ถูกควบคุมการเข้าถึงโลกภายนอกถูกจำกัดโจนส์แสดงตัวว่าเป็นพ่อที่มีความรับผิดชอบเขายังให้ลูกๆเข้าร่วม Salvation Army Youth Nights ในวันอาทิตย์ภาพลวงตาของความปกติในโลกที่ไม่ปกติเลยภายในบ้านเคลื่อนที่นั้นสถานการณ์ย่ำแย่ลงอย่างรวดเร็วโจนส์ถูกสืบสวน2ครั้งฐานทำร้ายเด็กในปีสุดท้าย2โอกาสที่ใครบางคนอาจเข้าแทรกแซงครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม 2014 เมื่อเด็กคนหนึ่งรายงานว่าพ่อตีและบังคับให้ออกกำลังกายเป็นการลงโทษรุนแรงแต่ถูกกฎหมายเพราะไม่มีรอยฟกช้ำไม่มีรอยคดีถูกยกเลิกแต่2สัปดาห์ต่อมามีข้อกล่าวหาอีกครั้งที่น่าสะพรึงกลัวการร้องเรียนครั้งที่2ระบุว่าโจนส์ตีลูกเป็นประจำทิ้งรอยฟกช้ำไม่ให้อาหารเพียงพอและจงใจไม่ให้เข้าโรงเรียนไม่ใช่เพื่อการเรียนที่บ้านแต่เพื่อไม่ให้ใครเห็นรอยฟกช้ำและตั้งคำถามในบันทึกคดีมีประโยคที่น่าสะเทือนใจ พ่อดูเหมือนรับมือไม่ไหวเพราะไม่สามารถดูแลบ้านได้คดีนี้ไม่ได้ถูกปิดหรือแก้ไข มันค้างอยู่ในความไม่แน่นอนนักสืบไม่มีโอกาสเขียนรายงานให้เสร็จเพราะภายในไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่คดีจะสรุปเด็ก 5 คนจะตายความล้มเหลวของระบบทุกขั้นตอนสัญญาณเตือนมีอยู่รูปแบบถูกบันทึกเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นบ้างกระซิบบ้างดังและยังไม่มีใครเข้ามาและเมื่อทิโมธีโจนส์เจอร์ ยิ่งเสียสติหมกมุ่นกับความเชื่อฟังถูกหลอกหลอนด้วยการทรยศและพังทลายภายใต้ความกดดันของการเลี้ยงลูกคนเดียวลูกๆของเขากลายเป็นเหยื่อในพายุที่เขาควบคุมไม่ได้อีกต่อไปในคืนวันที่ 28 สิงหาคมภายในบ้านของครอบครัว เขาฆ่าเด็กทั้ง 5 คนที่เขาควรปกป้องเขากล่าวว่ามันเริ่มต้นเมื่อเนเธนทำเต้าเสียบไฟฟ้าเสียความผิดนั้นทำให้เขาโกรธเขาบังคับให้เด็กออกกำลังกายหนักซึ่งเขาเรียกว่า P2 จนเด็กหมดแรงเขากล่าวว่าเนเธนตายบนเตียงแต่ผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ไม่เห็นด้วยพวกเขาเชื่อว่าเนเธนถูกบีบคอคืนนั้นเขาไม่หยุดหลังจากเนเธนตายเขาหันไปหาคนอื่นๆในการสารภาพเขากล่าวว่าเขาบีบคอลูกๆทีละคนลูกสาวคนโตเมอาเห็นเขาฆ่าพี่น้องคนหนึ่งของเธอ ดังนั้นเขาจึงบีบคอเธอด้วยเขายอมรับว่าใช้เข็มขัดกับเด็กเล็ก โดยบอกว่าคอของพวกเขาเคล็กเกินไปสำหรับมือของเขาเขาห่อร่างของเด็กๆด้วยถุงขยะสีดำและใช้สารฟอกขาวเพื่อกลบกลิ่นจากนั้นเขาก็เก็บร่างไว้กับตัวผู้เชี่ยวชาญด้าน DNA สเตฟานี สแตนลีย์ยืนยันตัวตนของเด็กๆผ่านตัวอย่างพันธุกรรมที่พบในรถ และบ้านร่างของเด็กๆถูกเก็บในรถของเขาตลอดเวลาแต่เนื่องจากเขาเป็นผู้ปกครองตามกฎหมายจึงไม่มีการออก Amber Alert การหายตัวไปของเด็กๆไม่ได้เป็นข่าวจนกว่ามันจะสายเกินไป ผมจะบอกคุณว่าเราทำได้แล้วมันเป็นคดีที่ไม่เหมือนใครเมื่อคุณตัดสินว่ามีการฆาตกรรมเด็กทั้ง 5 คนคุณได้พิสูจน์แล้วว่าเรามีสถานการณ์ที่ทำให้รุนแรงขึ้น2ประการ ประการแรกมีการฆ่าคนตั้งแต่2คนขึ้นไปโดยจำเลยด้วยการกระทำหนึ่งครั้งหรือตามแผนการหรือแนวทางการกระทำเดียวกัน มันเหมาะสมคุณสามารถถูกถามเช่นนั้นสำหรับเด็กทุกคนและใช่แต่ละคนอยู่ในหมวดนั้นโดยไม่มีข้อสงสัยใดๆและประการที่2ยิ่งง่ายกว่านั้น การฆาตกรรมเด็กอายุ 11 ปีหรือน้อยกว่าเด็กโตสุดในคดีนี้คือ 8 ปี การค้นพบนั้นน่าสยดสยองบนถนนลูกรังใกล้แคมเดน อลาบามาพบร่างเล็กๆ 5 คนถูกยัดในถุงขยะสีดำถูกทิ้งไว้ใต้แสงแดดเกือบ1สัปดาห์เมื่อพบร่างสภาพย่ำแย่ความร้อนถุงและการสัมผัสกับสภาพอากาศทำให้การย่อยสลายเร็วขึ้นหนอนและสัตว์รบกวนร่างดร.เจนิส รอสผู้ทำการชันสูตรศพอธิบายว่าร่างอยู่ในสภาพเน่าสลายขั้นสูงถุงขยะทำหน้าที่เหมือนเตาอบในแสงแดดเก็บความร้อนและความชื้นทำให้ทุกอย่างแย่ลงเร็วขึ้นทิโมธีถูกหยุดในวันที่ 6 กันยายนระหว่างการตรวจรถตามปกติในมิสซิสซิปปีเขาขับ Cadillac Escalade เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าเขาดูผิดปกติกระวนกระวายอาจรุนแรงในตอนแรกพวกเขาคิดว่าเขาอาจเมายาแต่เมื่อตรวจสอบป้ายทะเบียนเซาท์แคโรไลนาทุกอย่างเปลี่ยนไปมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเด็ก5คนที่หายไปในรถเจ้าหน้าที่พบมากกว่าชายแปลกหน้าพวกเขาพบเลือด สารฟอกขาวหนอนวัสดุที่ใช้ทำยาเสพติดและบันทึกเขียนด้วยลายมือคำแนะนำทีละขั้นตอนเกี่ยวกับการทำลายร่างกายเขายังเมายากัญชาสังเคราะห์ในขณะนั้น ในวันต่อมา เขานำนักสืบและเจ้าหน้าที่ FBI ไปยังที่ทิ้งร่างเด็กๆ ต่อมาในศาลพบว่าไม่ใช่แผนเดิมเขาตั้งใจจะขับไปจนถึงชายแดนเม็กซิโก เพื่อกำจัดร่างแต่กลิ่นแห่งความตายรุนแรงเกินไปความร้อนและกลิ่นทำให้เขาทนไม่ไหวเขาจึงจอดรถในอลาบามาและทิ้งร่างไว้ที่นั่นรายละเอียดจากการชันสูตรศพวาดภาพที่น่าสยดสยองอิไลอัสถูกตรวจก่อนร่างเล็กของเขาถูกห่อด้วยถุงขยะสองใบเขายังสวมเสื้อโรงเรียนประถมเซ็กซัสโคเตอร์กระดูกคอที่หักยืนยันการบีบคอเมอาถูกตรวจต่อมาพบร่างเปลือยกายสูญเสียเนื้อเยื่ออย่างรุนแรง มือซ้ายของเธอหายไปทั้งหมดการชันสูตรของเกบรีเอลเผยรอยสองเส้นที่ด้านข้างคอซึ่งตรงกับรอยจากเข็มขัดหรือสายรัดกว้างสัญญาณชัดเจนว่าเขาถูกบีบคอด้วยสิ่งอื่นนอกเหนือจากมือแอเบเกลการชันสูตรที่ 4 มีกระเพาะว่างและเน่าสลายน้อยที่สุดใน 5 คนนั่นบอกอะไรบางอย่างเธออาจเป็นคนสุดท้ายที่ตายจากนั้นคือเนเธนร่างของเขามีรอยรุนแรงยิ่งกว่าด็อกเตอร์ เจนิส รอสตัดสินว่าสาเหตุการตายของเด็กทั้ง 5 คนคือการขาดอากาศหายใจจากการบีบคอด้วยมือแต่ละคนถูกระบุว่าเป็นการฆาตกรรมเนื่องจากการเน่าสลายขั้นสูงเธอไม่สามารถระบุเวลาการตายที่แน่นอนได้แต่มีเพียงเด็กคนเดียวที่มีอาหารในกระเพาะรายละเอียดนี้ทำให้เกิดความเป็นไปได้ที่น่าสะพรึงกลัวบางคนอาจอ่อนแอหรืออดอาหารก่อนถูกฆ่าต่อมาชายผู้อยู่เบื้องหลังถูกส่งตัวกลับเซาท์แคโรไลนาในตอนแรกเขาไม่ให้คำอธิบายไม่มีเหตุผลอะไรเลยแค่ความเงียบแต่ในที่สุดเรื่องราวก็เริ่มปรากฏเขาพูดถึงความกังวลความหวาดระแวง การทรยศเขาบอกนักสืบว่าเขากลัวเด็กๆจะฆ่าเขาหั่นเขาและให้สุนัขกินนั่นคือเหตุผลของเขาเขาถูกควบคุมตัวในสถานะเฝ้าระวังการฆ่าตัวตายในห้องพิจารณาคดีเสียงของทิโมธีโจนส์เล่าเรื่องราวพยายามหาว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกๆของผมคุณเข้าใจไหมว่าคุณเพิ่งสารภาพความผิดใช่คุณเข้าใจไหมว่าคำสารภาพของคุณจะถูกใช้ในศาลคุณสารภาพโดยสมัครใจใช่ไหมไม่มีใครข่มขู่คุณถ้าคุณไม่สารภาพใช่ไหมไม่คุณพูดดังกว่านี้ได้ไหมไม่คำสารภาพของเขาถูกเล่นในศาลเขายอมรับอย่างชัดเจนว่าไม่ถูกบังคับให้พูด สิ่งเดียวที่เขาบอกว่านักสืบสัญญาคือการฝังศพที่ดีสำหรับลูกทั้ง5คนของเขาจากนั้นโดยไม่ลังเลเขากล่าวว่าเขาฆ่าพวกเขาที่บ้านเคลื่อนที่บนเซาเล็กไดรฟ์ในเล็กซิงตันโจนส์อ้างว่ามันเริ่มต้นจากเนเธนที่ทำเต้าเสียบไฟเสียเพื่อลงโทษเขาบังคับให้เด็กทำวิดพื้นและสควอตมากเกินไปต่อมาเขาบอกว่าเขาพบลูกชายตายบนเตียงช่วงเวลานั้นเปลี่ยนทุกอย่างเขาอธิบายว่าเป็นการพลิกผันเหมือนจิตใจเขาสะดุดคนปกติคงเรียกตำรวจแต่เขาบอกว่านักสืบว่าเขาเลือกทางที่ขี้ขลาดเขากล่าวว่าเขาเริ่มทำตามเสียงในหัว เขายังโทษสิ่งที่เรียกว่าปีศาจจากนั้นเขาบีบคอเด็กทั้ง4คนทีละคนเขายอมรับว่าใส่ร่างของเด็กทั้ง5คนไว้ในท้ายรถโดยไม่ใช้ถุงพลาสติกในตอนแรกเขายอมรับว่าคิดจะหั่นร่างหรือเผาและเขียนแผนเหล่านั้นลงแต่บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้เสียงของเขาสั่นในบางส่วนของเทปขอความเมตตาและให้ชีวิตโดยไม่มีเหตุผล คุณมีอำนาจนั้นถ้าคุณคิดว่าเหมาะสมกับคดีนี้ และบอกว่าคุณพบสถานการณ์ที่ผ่อนปรนนั่นหมายถึงชีวิตโดยอัตโนมัติไหม ไม่คุณสามารถพบทั้งสถานการณ์ที่รุนแรงและผ่อนปรนและให้โทษประหาร กฎหมายอนุญาตคุณสามารถพบทั้งสองและให้โทษประหาร เขาจะบอกคุณว่ามีหลักฐานอื่น ๆ โดยทั่วไปเรียกว่าหลักฐานบุคลิกหลักฐานเกี่ยวกับชายคนนั้นเขาเป็นคนแบบไหนสิ่งเลวร้ายที่ไม่สามารถใช้แทนสถานการณ์ที่รุนแรงได้แต่คุณได้รับแล้วคุณพบสถานการณ์ที่รุนแรงแล้ว มันจะเป็นหลักฐานบุคลิกเขาเป็นคนแบบไหนทิมโจนส์เตออร์คุณได้เห็นบางส่วนในขั้นแรกแต่คุณได้ยินมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาเป็นมนุษย์แบบไหนเป็นคนแบบไหน คุณยังได้เห็นเด็กๆเหล่านั้นคุณเห็นหน้าพวกเขาคุณได้ยินชื่อของพวกเขาแต่คุณได้รู้จักพวกเขานิดหน่อย นั่นคือหลักฐานผลกระทบต่อเหยื่อแล้วทิมโจนส์เตออร์คือใคร คุณรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาคือฆาตกร เขาร้องไห้ในศาลเมื่อเทปถูกเล่นเขากล่าวว่าการฆาตกรรมไม่ได้วางแผนเขาเรียกมันว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหันราวกับทุกอย่างหลุดการควบคุมแต่ผู้สืบสวนและผู้เชี่ยวชาญเห็นต่างพวกเขาพบโน้ตในรถของเขาคำแนะนำเขียนด้วยลายมือเกี่ยวกับการทำลายร่างกายพวกเขาพบสารฟอกขาวเลือดและเครื่องมือที่ใช้ทำยาเสพติดมีวัสดุสำหรับการกำจัดและใบเสร็จจากวอลมาร์ทแสดงว่าเขาซื้อถังพลาสติกเลื่อยและกรดหลังการฆาตกรรมจากนั้นมีคำให้การผู้คุมเรือนจำคนหนึ่งเล่าว่าโจนส์กล่าวว่าเขาบีบคอจนเธอตัวม่วงเมื่อพูดถึงลูกสาว เขาบอกว่าเธอเดินเข้ามาเห็นสิ่งที่เขาทำและเขาไม่สามารถปล่อยเธอไปได้ผู้คุมอีกคนกล่าวว่าโจนส์บอกว่าเนเธนเพียงแค่เล่นกับเต้าเสียบไฟเมื่อเขาคว้าและบีบคอลูกสาวของเขาเดินเข้ามาทันทีหลังจากนั้นคนอื่นๆตามมาจิตแพทย์ของศาลอธิบายว่าโจนส์ไม่ได้เป็นโรคจิตเภทอย่างที่ฝ่ายจำเลยพยายามโต้แย้งแต่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นความผิดปกติทางจิตจากยาเสพติดผมเห็นคนคุณเห็นคนแบบไหนแค่คนธรรมดาทั่วไปผมไม่คุยกับพวกเขาเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณจะเริ่มคุยกับผมไม่ใช่พวกเขาถ้าคุณสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องขังของผม ผมจะเริ่มบ้าและคุยกับพวกเขาคุณเห็นสิ่งนี้ในวันก่อเหตุใช่ไหมใช่คุณเห็นอะไรในวันก่อเหตุคุณเห็นคนผมคิดว่าคุณพูดถึงไม่ผมขอโทษนี่คือเรื่องของเสียงเสียงในหัวของผมมันดังมากจนไม่มีที่ว่างสำหรับตันกับเสียงมันดังมากจนตรรกะเงียบและผมเข้าใจคุณมีความคิดหรือความเชื่อที่คนอื่นคิดว่าบ้าไหมถ้ามีมันคืออะไรผมเป็นฟรีเมซันฟรีเมซันโอเคผมไม่รู้พวกเขาคงคิดว่าความคิดของผมเกี่ยวกับการออกกำลังกายบ้าแต่ผมคิดว่าคนควรดูแลตัวเองผมเป็นคนหัวโบราณในแง่ที่คิดว่าเด็กควรถูกตีโดยครูผมไม่ชอบที่ และนี่คือปัญหาของผมนี่คือสิ่งที่ DSS เกี่ยวกับเมื่อผมโตขึ้นผมไม่กังวลว่าเด็กจะพกปืนไปโรงเรียนและยิงกันหรือยิงครูมันไม่เกิดขึ้นเพราะมีความกลัวที่ดีและคุณถูกแก้ไขโดยพ่อแม่สมัยนี้เด็กพกปืนไปโรงเรียนเพราะผมคิดว่าพวกเขาไม่ถูกแก้ไขที่บ้านและพวกเขาทำร้ายชีวิตคนอื่นเพราะไม่เคารพผู้มีอำนาจผมบอกว่าผมจะไม่ให้ลูกของผมออกไปยิงคนอื่นเพราะผมไม่ได้สอนให้เคารพชีวิตมนุษย์ในคืนที่เกิดการฆาตกรรมเขาใช้กัญชาสังเคราะห์และดูหนังรุนแรงช่วงหนึ่งเขาดูฉากข่มขืนจาก American History X ต่อมาเขาฟังเพลง Butterfly Kisses รายละเอียดนี้สำคัญเพราะมันแสดงว่าเขาเข้าใจโลกที่อยู่รอบตัวเขารู้ถูกผิด และไม่ว่าคุณจะเห็นข้อบกพร่องอะไรในตัวเขาเขารักลูกชายของเขา เขาปกป้องเขาเขาตามใจเขาคุณได้ยินย่าของเขาไหม ใช่ทิมโจนส์เป็นคนเห็นแก่ตัวนั่นคือหลานของเธอที่ถูกพิจารณาคดีเพื่อชีวิตของเขาแต่เธอรู้ว่านั่นคือความจริงเขาเห็นแก่ตัวทิมโจนส์เตออเติบโตขึ้นโดยรู้ว่าเขาสามารถจัดการครอบครัวของเขาได้ใช่เขาเติบโตโดยรู้สิ่งนั้นและบางทีคุณอาจบอกว่าเขามีชีวิตที่ยากลำบากแต่เขามีโอกาสเขามีของขวัญที่จะเป็นมากกว่านั้นชีวิตของเขาเกี่ยวกับการเลือก ผ่านทุกสิ่งเสียงของเขาการวางแผนการกระทำของเขาสิ่งหนึ่งชัดเจนทิโมธีโจนส์ตัดสินใจอย่างมีสติที่จะฆ่าลูกของเขาและเมื่อเขาถูกจับได้ในที่สุดขณะขับรถไปพร้อมกับร่างเด็กๆที่เน่าสลายในท้ายรถมันสายเกินไปที่จะย้อนกลับหลังจาก 15 วันอันหนักหน่วงในศาลเต็มไปด้วยคำให้การที่สะเทือนใจการสารภาพที่น่าสะพรึงกลัวและรายละเอียดที่บาดใจคณะลูกขุนตัดสินใจเราคณะลูกขุนในคดีดังกล่าวพบว่ามีสถานการณ์ที่รุนแรงขึ้นโดยไม่มีข้อสงสัย มีการฆ่าคนตั้งแต่2คนขึ้นไปโดยจำเลยด้วยการกระทำหนึ่งครั้งหรือตามแผนการหรือแนวทางการกระทำเดียวกันและการฆาตกรรมเด็ก5คนอายุ 11 ปีหรือน้อยกว่าในวันที่ 4 มิถุนายน 2019 ทิโมธีโจนส์ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมลูกทั้ง 5 คนของเขาแต่คดีไม่ได้จบแค่นั้นอีก1สัปดาห์ต่อมาในวันที่ 13 มิถุนายนคณะลูกขุนกลับมาอีกครั้งครั้งนี้เพื่อตัดสินชะตากรรมของเขาพวกเขาตกลงว่าคดีนี้มีสถานการณ์ที่รุนแรงหมายถึงมันโหดร้ายน่าสยดสยองและไม่อาจให้อภัยได้พวกเขาตัดสินให้เขาได้รับโทษประหาร โจนส์กลายเป็นหนึ่งในสองคนที่ถูกตัดสินประหารในเซาท์แคโรไลนาในปีนั้นเขายังคงอยู่ในเรือนจำรอการประหารทิโมธีโจนส์ตอนนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ถูกจารึกในบัญชีแห่งความตายพ่อที่กลายเป็นเพชฌฆาตของลูกๆตัวเองและตอนนี้รอเงียบๆเพื่อให้ความยุติธรรมดำเนินไปใครจะมาช่วยเด็กๆที่ผู้ปกป้องของพวกเขาเองเป็นศัตรูที่ใหญ่ที่สุดแชร์ความคิดของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้อย่าลืมเช็ควิดีโอต่อไปนี้ผมคิดว่าคุณจะชอบขอบคุณที่ดูอีกครั้ง 3 6 S